ทั้งหมด แถว ตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
แสดงความเคารพธงชาติ หน้า ไม่เอา
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยลวดลายรักสามัคคี ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาตินี้ เลิกประเทศไทยตรงนี้มีชัยชโย
มือลง ถอดหมวก อึบ อึบ เหน็บหมวก เตรียมตัวสวดมนต์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสาปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
เตรียมตัวแผ่เมตตา สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังวิหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
ถือหมวก สวมหมวก ตึ๊บ ตึ๊บ กล่าวบทภูมิใจคำปฏิญาณและอุดมคติตำรวจ ชาติของเรา
เป็นไทยอยู่ได้ จนถึงเราในวันนี้ เพราะบรรพบุรุษของเรา เอาเลือด เอาเนื้อ เอาชีวิต และความลำบากยากเย็น
แลกไว้
เราต้องรักชาติ เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติ เราต้องสละชีพเพื่อชาติ เราต้องคุ้มครองชีวิต
และทรัพย์สินของประชาชน ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญ
ข้าพเจ้าจะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อระงับทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ประชาชนตามหน้าที่ของ
พิทักษ์ราษฎร์ ข้าพเจ้า
จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และยึดศีลธรรมเป็นหลักประจำใจ
ข้าพเจ้า
จะยึดมั่นในวินัยและรักษาไว้ซึ่งระเบียบแบบแผนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ข้าพเจ้า จะเชื่อฟังคำสั่งของผู้บังคับบัญชาและจะปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยความเที่ยงธรรมอย่างเคร่งครัด
ข้าพเจ้า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการตำรวจที่ดี ตามรอยเบื้องพระยุคลบาท และอุดมคติตำรวจที่ว่า เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่
กรุณา
ปราณีต่อประชาชน
อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก
ไม่มักง่ายในลาภผล
มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชน
ดำรงตนในธรรม กระทำการด้วยปัญญา รักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต วิสัยทัศน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี เป็นตำรวจมืออาชีพ โดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง ข้อพึงปฏิบัติ 7 อย่าง 1. อย่าดื่มสุราในขณะปฏิบัติหน้าที่ 2. อย่าว่าหยาบคายดูถูกเหยียดหยามประชาชน 3. อย่าทำตัวเป็นนายประชาชน 4. อย่าละเมิดกฎหมาย 5. อย่าละเลยช่วยเหลือและประชาชน 6.
อย่าละเลยคุณธรรม
7. อย่าละเมิดประเพณีความเชื่อทางศาสนา และสิ่งที่ประชาชนนับถือ พระปรมาภิไธย พระนามาภิไธย และพระฐานันดรศักดิ์ พระบรมวงศ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทราธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามมินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณวรราชภักดี สิริการีปิยพัฒน์ ราชสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี สมเด็จพระน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณวลี นารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร สมเด็จพระองค์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้ากิติยาธรกิติคุณ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เจ้าคุณพระศรีนาถ ธิราชกัลยาณี
ถวายบังคมจอมราชา พระผู้ยาเกิดฟ้าไทย พระทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรสู่ดวงใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ งามตระการเกียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไฟฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไทยพระผู้ในถวายใจ สดุดี ถวายบังคมจอมราชา พระผู้ยาเกิดฟ้าไทย พระทรงเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรสู่ดวงใจชาวไทยสมัครสมาน ถวายพระพรองค์ราชินี คู่บารมีองค์ราชัน ขอพระองค์ทรงเกษมสำราญ งามตระการเกียงขัตติยะไทย อุ่นไอจากฟ้าเรืองรองแสงทองส่องมา ไทยฟ้าต่างสดใส มหาราชาราชินีมิ่งขวัญปวงชนชาวไทย เทิดไทยพระผู้ว่าในถวายใจ สาธุ
ถวายความเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมี ตรงหน้าไปครับ มือลง